ถวายความเคารพพระอาจารย์และคณะกรรมการทุกท่าน กับผมสามเณรเกรียงไกร หุ้มห่อ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนศรีเกษตรวิทยาจังหวัดศรีสะเกษ นักวิชาการได้แบ่งการทุจริตเป็นสามระดับ คือ ระดับแรก การทุจริตระดับบุคคล โดยการทุจริตของบุคคลเป็นคอร์รัปชันขั้นพื้นฐาน ที่มีอยู่ทั่วไปในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งมีสาเหตุมาจากปัจจัยภายในและภายนอก อันได้แก่ความย่อหย่อนในศีลธรรมและคุณธรรม ความขาดแคลนรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย ความอยากได้ใคร่ดี เป็นต้น ระดับต่อมา การทุจริตระดับสถาบัน ทุจริตได้แพร่ขยายเข้าสู่สถาบัน กลายเป็นประเพณีปฏิบัติขององค์กรโดยเฉพาะบางองค์กร ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับพ่อค้า นักธุรกิจ และประชาชน ซึ่งเมื่อปล่อยไว้นานเข้า จะเป็นการยากที่จะถอนยวงหรือสืบสาวเข้าไปถึงตัวใหญ่ได้ และระดับสุดท้าย การทุจริตในรูประบบ เป็นการทุจริตที่อันตรายที่สุด ซึ่งมักจะเป็นการร่วมมือกันของฝ่ายทุจริตเชิงนโยบายหรือเชิงบริหาร เป็นการโกงในระดับชาติครับ ในการดำรงชีวิตตามวิถีไทยวิถีพุทธ มุ่งให้ทุกคนหาปัจจัยสี่หล่อเลี้ยงร่างกาย ให้สามารถดำรงอยู่ตามอัตภาพได้ จากนั้นสร้างความดีต่างๆ ให้เต็มรูปแบบ มิได้ให้คนเรามุ่งหมาย ดิ้นรนทะเยอทะยานจนเกินเหตุ เพื่อให้วัตถุต่างๆพรั่งพร้อมไว้บำรุงบำเรอตน เพราะฉะนั้น ความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ มิใช่วัดด้วยการมีทรัพย์สินเต็มท้องพระคลัง แต่อยู่ที่ ไม่มีคนอดอยากยากไร้ และอยู่ที่คุณภาพชีวิตของประชาชนต่างหาก หิริ ความละอายแก่ใจในการทำบาป โอตตัปปะ ความสะดุ้งกลัวต่อผลแห่งบาป ธรรมทั้งสองประการนี้ ทรงแสดงให้เห็นว่าเป็นโลกบาลธรรม คือธรรมที่รักษาคุ้มครองโลก คือหมู่สัตว์ ให้อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขตามสมควร ดังนั้น การใช้หลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ในส่วนของหิริโอตตัปปะ และความสันโดษ จึงเป็นหลักธรรมคำสอนในเบื้องต้นที่ทุกคนควรหมั่นศึกษา และเข้าถึงธรรมโดยปลูกฝังตั้งแต่เด็ก กราบขอบพระคุณและเจริญพรครับ